สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mini bonsai INDY บอนไซจิ๋วอินดี้นะครับ วันนี้เราจะผมจะพาคุณผู้ชมมาเปลี่ยนดินนะคะเพราะว่าดินอันเก่าเนี่ยมันแน่นมาก แล้วช่วงนี้ฝนตกนะครับ ก็มันไม่ค่อยระบายน้ำเท่าที่ควรนะครับ เราก็กลัวเรื่องรากเน่ารากอะไรอย่างนี้นะคะ มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ การอันดับแรกแล้วก็ล้างรากเนี่ยไม่ต้องฉีดน้ำให้มันเปลืองครับ เราจะได้เอาน้ำเนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ แล้ววิธีการเราผมก็จะเอาจุ่มจุ่มน้ำแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่านะครับ เดี๋ยวรากมันเดี๋ยวมันก็จะสะอาดเองนะครับ ก็จะเหลือแต่รากนะครับ อย่าลืมริดใบด้วยนะครับคุณผู้ชมริดใบออกด้วยการคายน้ำเพราะว่าเรายุ่งเหยิงกับรากเขาเยอะเกินไปนะครับเอาละเดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็จะมาขัดรากกันนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมนะครับ อันนี้นะครับหลักการตัดทดนะครับว่ากิ่งไหนมันได้ขนาดยังไง เราดูตรงนี้นะครับ ก็แบ่งตอเห็นตอตอล่างๆไหมครับนี่ฮะแบ่งให้เป็นสามส่วนนะครับ กิ่งหนึ่งเนี่ยจะต้องได้หนึ่งในสามส่วนนะครับ เราถึงได้ตัดทดหรือเบรกนะครับ แล้วก็กิ่งที่สร้างเป็นยอดนะครับ ก็จะต้องสองในสามส่วนนะครับ เราก็ดูตรงนี้เลยนะครับ นะฮะกิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ ได้หนึ่งในสามส่วนนะครับของตอล่างนะครับ นะครับ แล้วผมก็ได้ทำการ บิดตำแหน่งกิ่งเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เขาอยู่ซ้ายกับขวาไม่ใช่บนกับล่างแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้บิดเอาไว้เนี่ย พอกิ่งแข็งแบบนี้มันจะบิดยากนะคะคุณผู้ชมดังนั้นเราก็ทำเอาไว้ก่อนเลยนะครับ ไม่ใช่บิดยากนะคะ คือมันบิดไม่ได้เลยนะคะ ดังนั้นมันก็จะเสียเลยถ้าเราไม่ได้ทำเตรียมเอาไว้ก่อนนะคะคุณผู้ชม นะคะตรงนี้เป็นกิ่งยอดนะคะ เพื่อสร้างลำต้นช่วงที่สองนะคะเอาพูดง่ายๆนะคะเนาะ ก็จะต้องได้ขนาดสองในสามส่วนของตอล่างเห็นไหมครับเนี่ยผมก็จะได้ผมก็บิดตำแหน่งเอาไว้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้ทำง่ายนะคะคุณผู้ชม ถ้าเราไม่ได้บิดก็มันมันไม่ได้เลย <laughs> ต้องบิดไว้ก่อนนะแล้วผมก็จะมาเบรกนะคะ เพราะว่าตรงนี้ได้ขนาดแล้วนะครับ กิ่ง กิ่งที่หนึ่งนะครับ คือกิ่งที่หนึ่งคือได้ขนาดหนึ่งในสามส่วน นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมเราแตกยอดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็กิ่งยอดกิ่งที่จะเป็นลำต้นนะคะ ช่วงที่สองเนี่ยก็ ยังไม่ได้ขนาดดังนั้นเราก็จะเลี้ยงเอาไว้นะครับ วิธีจับนะ เวลาจับก็อย่าจับให้โดนตากิ่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตาจะเสียตาจะบอดอะไรอย่างนี้นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รากกันเลยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาคัดรากตัดรากออกนะครับ ผมจะเบรกไว้เลยนะครับ ผมจะเบรกเลยนะ เพราะว่าผมจะเน้นทำจิ๋วนะครับต้นนี้ ผลดังนั้นรากเส้นใหญ่ผมจะตัดเบรกเลยนะครับคุณผู้ชม เพื่ออะไรเพื่อความสมจริงนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดรากเส้นเส้นใหญ่เราไม่ตัดออกมันจะใหญ่ มันไม่ได้ขนาดนะครับ มันใหญ่เกินลำต้นนะ หรือไม่ก็ใหญ่แข็งลำต้นไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีความสวยงามนะคุณผู้ชมคลิปนี้นะครับก็ตามจริงมันน่าจะ สี่สิบ นาทีนะครับ ผมก็เลยตัดออกให้เหลือ แปด นาทีนะครับ เพราะว่าลดความเว่นเว้อหรือว่าความเชื่องช้านะครับ โดยการ เร่งสปีดนะครับ ก็ยังไงแล้วก็คุณผู้ชมอย่าลืมดูคลิปให้จบด้วยนะครับ เพราะว่านั่งตัดต่อก็หลังเข็ดหลังแข็งเหลือเกิน ไอ้หลังขดหลังแข็งเลยนะคะคุณผู้ชมตัดรากเส้นใหญ่ออกนะครับ รากเส้นใหญ่ผมพาตัดเมื่อกี้นะคะ ตัดรากเส้นใหญ่ออก ให้เหลือแต่รากเส้นเล็กหรือรากฝอยแล้วก็ปล่อยเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องการเบรกรากนะครับ เอาละเดี๋ยวผมก็จะเตรียมดินเหนียวนะครับ ตามเหมือนเดิมนะครับ ดินที่หาง่ายๆนะครับ ไม่ต้องใช้โฟมหรืออะไรก็ได้ ผมก็จะใช้ดินเหนียวนะครับ ที่หาจากแถวบ้านผมเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็มาล็อกลวดเอาไว้เหมือนที่ผมเคยพาทำนะครับ เป็นการจัดรากนะครับ เป็นการเริ่มต้นในการสร้างต้นบอนไซจิ๋วนั่นเองนะคะเจ้าต้นนี้นะครับ ผมเคยพาทำตั้งแต่เริ่มจากศูนย์นะครับ โดยการเอากิ่งเล็กๆเนี่ยมาเอ่อ เลี้ยงลงดินนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่ารากมันรอบนะครับ เอ่อ มันพอมีรากส่วนหนึ่งอยู่นะคะ เราก็เอามาปลูกลงดินนะครับ อันลำดับนี้คือลำดับต่อไปนะครับ ลำดับที่สองนะครับ แล้วก็จะค่อยๆทำไปไล่ทำทีละ step step นะครับ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มทำที่กิ่งหนึ่งกันนะครับผมและถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูที่ผมทำอันตอนแรกๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้คุณผู้ชมไปหาเอานะครับ ผมจะ เอ่อ ให้คุณผู้ชมเลื่อนๆลงไปใต้คลิปล่างๆนะครับ เจอคลิปนี้เลยนะครับ ชื่อว่าลุ้นอีกว่าจะได้รากรอบไหมนะครับ อันนี้เป็นการเริ่มจากศูนย์เลยนะครับ และที่เห็นเนี่ยคือเริ่มระดับต่อไปนะครับ แล้วต่อไปผมจะเริ่มจากการสร้างกิ่งด้วยนะครับ กิ่งหนึ่งนะครับ เป็น เอ่อ ตามลำดับต่อไปนะคะ คุณผู้ชม เหมือนเดิมนะคะ คุณผู้ชมก็พยายามกดดินให้เข้ากับรากนะครับ แบบนี้นะครับ กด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 นะคะ เพื่อให้เขายึดติดกับรากนะครับ อย่าให้ชั้นมันแยก แยก เอ่อ ระหว่างชั้นรากกับชั้นดินนะครับ คุณผู้ชมแบบนี้เลย ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ กดแชร์ได้นะยิ่งดีเลยนะครับ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบ ขอบคุณที่ดูโฆษณาให้นะครับ ผมได้ใช้ปูนกินหมากสีขาวนะครับ แล้วก็โปะลงไปนะครับ เพื่อให้เยื่อเจริญมันหุ้มไว้ แล้วก็ไม่ให้แผลเป็นสีดำนะครับ มันจะดูไม่สวยนะคุณผู้ชม เอาแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ อย่างเพมหน้ามันโตไวยังไงมันก็หุ้มอยู่แล้วนะครับ แต่ผมจะรักษาไม่ให้มันเป็นสีดำนะครับ ไม่ให้มันผุนะครับคุณผู้ชม ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย